คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงนี้นะคะมาติดตามการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดอยุธยาค่ะของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะด้านนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะว่าได้สั่งการเร่งให้ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาตามเกณฑ์ของปภ.ค่ะเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานั้นได้มีการเปลี่ยนรัฐบาลค่ะทำให้ล่าช้าไปดังนั้นหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วค่ะก็จะดำเนินการทันทีเพราะความทุกข์ร้อนของประชาชนรอนานไม่ได้ค่ะทั้งนี้อาจจะมีการลงพื้นที่อื่นอีกนะคะแต่ขณะนี้สถานการณ์อุทกภัยเกิดขึ้นที่ภาคกลางขณะเดียวกันค่ะก็มีแผนที่จะต้องเร่งโครงการต่างๆนะคะเพื่อสนับสนุนโครงการที่ระบายทางน้ำด้วยการศึกษาทางระบายน้ำตอนใต้เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทลงอ่าวไทยส่วนเม็ดเงินที่จะทำโครงการนี้ค่ะประมาณ 100,000 ล้านบาทนะคะระยะเวลา 7-8 ปีเฉลี่ยปีละ 10,000 กว่าล้านบาทค่ะซึ่งไม่ได้มากเพราะต้องรีบทำพื้นฐานให้เรียบร้อยเพื่อให้โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นถ้าเทียบกับเงินช่วยเหลือเยียวยาที่ต้องจ่ายทุกปีปีละ 3-4 หมื่นล้านบาทก็เป็นจำนวนเงินที่มากกว่าไปทำโครงการที่เป็นถาวรวัตถุซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการระบายน้ำและผันน้ำออกจากพื้นที่ภาคกลางได้ค่ะก็จะแก้ไขปัญหาได้ในระยะยาวนะคะเพราะการมามอบถุงยังชีพให้ชาวบ้านทุกปีไม่ใช่สิ่งที่ชาวบ้านต้องการค่ะดังนั้นต้องสร้างโครงการที่แก้ไขปัญหาในระยะยาวได้ค่ะส่วนเวลาที่มีอยู่ของรัฐบาลค่ะจะสามารถดำเนินโครงการช่วยบรรเทาปัญหาซ้ำซากได้หรือไม่นั้นท่านนายกก็ระบุค่ะว่าโครงการต่างๆรัฐบาลไหนก็ไม่สามารถแล้วเสร็จภายในอายุรัฐบาลได้ค่ะแต่เราต้องตัดสินใจเริ่มไม่คิดว่าไปตัดแข้งตัดขาใครไม่ว่าโครงการดังกล่าวใครจะนำเสนอขึ้นมาอยู่พรรคไหนพวกไหนแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ขอให้คำยืนยันไม่สนใจว่าใครจะได้เครดิตถ้าหากได้ประโยชน์สูงสุดใครเสนอมาก็เห็นชอบหมดค่ะ